สวัสดีครับพบกับวีเมืองพลกันอีกแล้วครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นบทเรียนนะสำหรับการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ ทำความรู้จักนะครับกับลายถักต่างๆนะครับ สำหรับลายถักนะครับบทนี้นะครับเป็นลายถักตรงแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวไปเริ่ม ทำการเรียนรู้นะครับเลยนะครับว่าถักกันอย่างไรนะครับสำหรับลายนี้นะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ เอามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับคู่แรกนะครับ เขาจะเริ่มจากลายพิคอดสายนะครับ ลายพิคอดสายนะครับ ถักเข้าไปนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับคู่เดิมนะครับ ทำการถักซ้ำนะครับรอบที่สองนะครับ โดยใส่ไล่ พิคอดขวานะครับที่นี่นะครับ สลับกันนะครับ นะครับถักสองรอบนะครับแบบนี้นะครับต่อไปนะครับ คู่ที่สองนะครับ เหมือนกันนะครับ ให้ถักโดยไล่ พิคอดซ้ายนะครับ รอบแรกนะครับ ตามโดยรอบที่สองเป็นไล่พิคอดขวานะครับ ของคู่เดิมนะครับ ต่อไปนะครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายนะครับ รอบแรกนะครับพิคอดซ้ายนะครับ รอบที่สองนะครับจะเป็นไล่พิคอดขวานะครับ แบบนี้นะครับ นะครับสังเกตให้ดีนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ กลับมาที่คู่แรกนะครับ รอบแรกนะครับ เราจะใส่ไล่พิคอดซ้ายนะครับ รอบที่สองนะครับ เราจะใส่ไล่พิคอดขวานะครับ อ่าคู่ต่อไปนะครับ รอบแรกนะครับ พิคอดซ้ายนะครับ รอบที่สองนะครับ พิคอดขวานะครับ แบบนี้นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ รอบแรกนะครับพิคอดซ้าย รอบที่สองนะครับพิคอดขวา อ่าแบบนี้นะครับ ครับผมสำหรับบทนี้นะครับก็มี นะครับแค่นี้นะครับสำหรับไล่ทักนะครับไล่ตรงแบบที่สองนะครับ เอาไปฝึกหัดนะครับเรียนรู้นะครับเอาไปใส่นะครับในงานสอยนะครับ เอาไปประยุกต์ใส่นะครับได้นะครับสำหรับไล่ทักนะครับไล่ตรงไล่นี้นะครับผม สำหรับบทเรียนนี้นะครับ กับฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ